นาวาโทสุเทพ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตนเอง โดยมีแขกผู้มีเกียรติและเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวใต้สมุทรปราการเข้าร่วมอวยพรกันอย่างคึกคัก ที่ร้านอาหารโรงเหล้าบางปู ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ นาวาโทสุเทพ วงศ์สุนทร หัวหน้าแผนกประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนนายเรือ และฝ่ายอำนวยการสมาคมชาวใต้จังหวัดสมุทรปราการ ได้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตนเอง โดยมีนายวราพร อัศวเหม อดีตประธานสภาเทศบาลตำบลบางปู นายอำนวย บุญริ้ว อดีตนายก อบต.แพรกษาใหม่ ดร.ภัทรพล จำปารัตน์ อดีตนายก อบต.บางแก้ว กำนันตึง ไพบูลย์ พินเที่ยง นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดสมุทรปราการ และนายปัญญา สอนวินัย อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดจังหวัดสมุทรปราการ เป็นผู้ใหญ่ที่นาวาโทสุเทพ วงศ์สุนทรให้ความเคารพขึ้นกล่าวอวยพร โดยมีนายจตุรงค์ เสริมสุข สมาชิกวุฒิสภา สท.ไพรัตน์ จันชัยแก้ว นายกสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ สท.ถนอมศรีทองเหลือ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปู ผู้ใหญ่สมเกียรติทองเหลือ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลท้ายบ้านใหม่ นาวาเอกวัชรพล โอปัน ผอ.กองพละศึกษาฝ่ายศึกษาโรงเรียนนายเรือ ร้อยตรีนิเวศชูปาน เจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปู อบต.อัมพร บางเสนขาว ประธานชมรมชาวใต้บางแก้วสมุทรปราการ กำนันณรงค์พล ทองกร กำนันตำบลบางเมืองใหม่ ผู้ใหญ่อรุณ บุญเพชรทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ตำบลบางเมือง ตลอดจนสมาชิกสมาคมชาวใต้จังหวัดสมุทรปราการ ชมรมนักธุรกิจชาวใต้สมุทรปราการ กลุ่มก๊วนชมรมช็อปเปอร์ปากน้ำ ทีมงานฟ้าใส FC Academy กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า พร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติครอบครัววงศ์สุนทร เพื่อนพ้องน้องพี่ชาวใต้สมุทรปราการ นำกระเช้าของขวัญมาร่วมอวยพร และร่วมกันร้องเพลง Birthday เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของนาวาโทสุเทพ วงศ์สุนทร โดยบรรยากาศภายในงานนอกจากเป็นการฉลองวันคล้ายวันเกิดแล้ว ยังเป็นการพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 สำหรับร้านอาหารโรงเหล้าบางปูตั้งอยู่ภายในซอยศรีอำพล ค้าวัสดุก่อสร้างเทศบาลบางปู 101 ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ ถูกออกแบบในสไตล์โมเดิร์นบรรยากาศโปร่ง เปิดโล่งสบายๆ มีนักดนตรีทั้งวงแบนด์และเล่นคนเดียว โดยสลับกันให้ความสำราญทางด้านหน้าเวที ภายใต้มาตรการการตรวจคัดกรองวัดไข้ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์จากทางร้าน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ท่านใดสนใจออกมานั่งดื่มร้านสไตล์โมเดิร์นบรรยากาศโปร่งโล่งสบายๆ อาหารอร่อย ดนตรีหลากหลายแนวก็มาได้ที่ร้านอาหารโรงเหล้าบางปู ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน